ไปดูเรื่องของคุณครูก่อนฮะผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตที่หนึ่งเนี่ยนะฮะสั่งสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีที่ครูในโรงเรียนแห่งนี้ แห่งหนึ่งอ่ะในเขตพื้นที่นี้นะฮะถูกผอ.กดดันจนฆ่าตัวตายขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราครับญาติผู้ตายพร้อมกับชาวบ้านกว่าร้อยคนออกมารวมตัวกันชูป้ายตะโกนโห่ร้องขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกรณีที่นางสาววันนีอายุ สี่สิบสอง ปี ครูประจำโรงเรียนเนี่ยผูกคอตายคาดว่าถูกกดดันเรื่องงานครับแล้วตัวผอ.เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้เก้าเดือนเท่านั้น ทีมข่าวช่องวันวันนี้ลงพื้นที่พูดคุยกับน้องชายของครูนะ น้องชายของครูคือคุณสุทธิศักดิ์ฮะบอกกับทีมข่าวบอกว่าพี่สาวไม่เคยมีปัญหากับครอบครัวไม่มีปัญหาเรื่องส่วนตัว หลังจากพี่สาวเสียชีวิตน้องชายพยายามพูดง่ายๆคือเป็นโคนันเลยคุณ พยายามจะสืบเสาะหาความจริงว่าเฮ้ยทำไมพี่เราเสียชีวิตจากการผูกคอตายอ่ะพี่เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเลยนะ
อันนี้คือข้อความสุดท้าย อยู่ในแทงมา
จนมาเจอนี่ฮะสิ่งที่เห็นอยู่
ถ้าผมคิดว่าถ้าไม่มีตัวนี้ด้วยเนี่ย
ล็อกอินเข้าไปคือ
แต่มันก็คงสะสมมานานอ่ะ
ไปกู้ passcode ของโทรศัพท์มือถือของพี่ได้แล้วปลดล็อกเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน ไลน์ ของพี่ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดก็คือรับไม่ไหวนอนไม่ได้ทำงานไม่ได้มาหลายวัน
ไปหาหมอก็ต้องลากิจ
ปลดล็อกเข้าไปปรากฏเจอแชทที่ผอ.คุยกับพี่สาวตัวเองครับเป็นคำพูดรุนแรงมากกดดันเรื่องงานแล้วก็เป็นแชทไลน์สุดท้ายก่อนที่พี่สาวจะจบชีวิตน้องชายก็เลย
สะสมมานาน
เพ่งเล็งไปที่ นี่แหละคือต้นเหตุ
ลากิจ
เบื้องต้นได้รับคำยืนยันจากผอ.ว่ามอบหมายให้พี่สาวนั้นทำแผนการสอนแล้วก็นำไป present ฮะพี่สาวเกิดความเครียดสะสมเพราะว่าต้องแก้ไขเอกสารก็เลยปรึกษาผอ.หลายครั้งผอ.ยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคิดว่าเป็นความเครียดสะสมของพี่สาวที่กังวลมากไปหรือเปล่าหลังจากนี้หากยังไม่มีความคืบหน้าจะเข้าร้องเรียนต่อกระทรวงศึกษาธิการครับ
เพื่อที่จะ ให้ส่งให้เร็วเพื่อที่จะ ให้ส่งให้เร็วให้เป็นลำดับต้นๆ เพื่อที่ตัวเองจะได้ผลงานประมาณนี้ เพราะบางครั้งอ่ะครูที่โรงเรียนนะบอกว่า มันยังไม่ถึงเวลาส่งผอ.ก็ตามหลังสามทุ่มแล้วยังโทรตามที่มีในแชทเลย เธออย่าปอดแหกนะประมาณเนี้ย ผมคิดว่าคนเป็นผอ.ไม่น่าจะใช้คำพูดแบบนี้อ่ะ เขานอนไม่หลับเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขานอนไม่หลับทำงานไม่ได้เนี่ย สองวันมาแล้วเนี่ย สองสามวันมาแล้วเนี่ยแต่ผอ.ยังใช้คำพูดแบบเนี้ยผมผมคิดว่า มันไร้ ไร้จริยธรรม ใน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 จิตใจเบื้องลึกเลยแล้วกัน
เนี่ยครับแล้วอดีตนักการภารโรงบอกว่าตนเองก็ถูกผอ.กดดันจนต้องลาออกด้วยนะเป็นหัวหน้าที่ไม่เข้าใจลูกน้องเหมือนจงใจกลั่นแกล้งประมาณนี้นะฮะ แล้วไอ้งานที่ส่งอ่ะก็คืองานที่นอกเหนือจากเรื่องของการเรียนการสอนด้วยนะ แสดงว่านี่คือการทำงานให้ผอ.ถูกไหมไม่ใช่ว่าผลงานนั้นเป็นผลงานของครู ทีมข่าวช่องวันได้รับข้อมูลจากครูในโรงเรียนสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับผอ.คนดังกล่าวมาแล้วรวมสิบห้าข้อส่วนใหญ่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานทั้งสิ้นนะฮะคุณผู้ชมวานอ่านเอาเองหน้าจอนะครับว่าผอ.คนนี้สร้างปัญหาอะไรให้เกิดขึ้นกับโรงเรียนแห่งนี้ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเรียกครูในโรงเรียนสอบถามข้อเท็จจริงครับเบื้องต้นสั่งให้ผอ.ย้ายไปปฏิบัติงานที่เขตตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างผอ.แล้วก็ครูแล้วก็ คนในชุมชน ก็ไม่อยากส่งลูกไปเรียนไงเจอผอ.แบบนี้ประมาณนั้นนะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้